A warm welcome
กราบแนบแทบร่องตูดท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลครับ คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาสปา คู่นี้แข่งจริงวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ทั้งสองทีมนี้ครับเคยเจอมากันมาแล้วครับ ห้า นัดหลังสุดครับ ในทุก ในทุกการแข่งขันครับ ผลปรากฏว่าแมนยูไม่เคยเอาชนะให้กับสเปอร์เลยครับ แล้วก็เสมอไปหนึ่งนัด แล้วก็แพ้กับ แพ้กับสเปอร์ไปสี่นัดครับผม วันนี้ครับมาดูว่าแมนยูจะล้างอาถรรพ์ได้ไหมครับ แล้วก็สเปอร์เป็นของแสลงของแมนยูครับ ผมคิดว่านัดนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ไมเคิลคาริกก็มาเป็นเฮดโค้ชชั่วคราวครับของแมนยู ก็ปลุกผีไปสองนัดครับ ชนะรวดสองนัด นัดนัดที่สามจะชนะไหมครับ
Here's how Manchester United line up.
เดี๋ยวมารับ ชมกัน แล้วก็
Sandro Martinez starts alongside Harry Maguire
มาดูทางด้าน line up ของแมนยู ครับ มาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับ
centre-backs, and they go with
ก็ประตูก็หน้าเดิมครับเซนเนอร์ลาเมน สามตัวรุกก็จะมีอามัดบูโน่แล้วก็มาติวุฒกุนย่าครับ ส่วนกองหน้าก็จะเป็นไบอันเอมโบโมครับ
This is the Spurs starting lineup. Djed Spence
มาดูทางด้าน line up ของสเปอร์ครับ มาในระบบเดียวกันกับแมนยู
is Richard.
พวกเขาก็มั่นหมายมั่นปั้นมือครับว่านัดนี้จะชนะแมนยูให้ได้ครับ เตลซีมอนแล้วก็โอโดเบิร์ตครับเป็นสามตัวรุก แล้วก็มีริชาริซอนครับเป็นหน้าเป้า ศูนย์หน้าทีมชาติบราซิเลียนครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับก็จะเริ่มเคลียร์กันแล้ว กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเคลียร์ครับ สเปอร์ยังชุดสีขาวกางเกงสีน้ำเงิน ได้เคลียร์ก่อนครับ บุกจากขวามาซ้าย ก็ทักทายโดยการเปิดทิ้งไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ แมนยูก็ใส่ชุดสีแดงเกงสีขาวบุกจากซ้ายมาขวาครับ ทุ่มเร็วมาครับ ให้แม็กควายส่งก็ติดแตวลูกนี้ แตวยังไปต่อได้ครับ เปิดมาเข้ามือเซนเนอร์ลาเมนครับบอมยาวขึ้นมาเลยครับ ให้อามัด มาที่บูโน่ครับ ให้กาซิมิโร่ ถ้าเกิดเรียกชื่อผิดพลาดประการใดครับ ก็ขออภัยแฟนบอลทั้งสองทีมด้วยครับ ตอกส้นมาให้อามัดลากขึ้นมาเลยอามัด ลากขึ้นมาจะสุดเส้นแล้ว ล็อกครึ่งไปครึ่งมา มาที่เอโมโมเอโมให้กาซิมิโร่ มาที่อามัด กลับไปที่อามัดอีกครั้งครับ ล็อกมา โอ้โหสเปนวันนี้เอาอามัดอยู่นะครับ ซิมอนออกบอลมาให้แตวมาที่ซิมอนให้เกล เกเข้ากลางไปริชาร์ลิซอนลงมาบอล ออกซ้ายมาสเปนสเปนให้แตวมาที่แตวแต่ก็ส่งจังหวะสุดท้ายติดแม็กควายนะครับ เอโบโมทะลุออกช่องนี้ให้อามัดครับมีพื้นที่ลากเข้าไปเลยอามัดอามัดลองยิงดูลูกนี้ก็เสียบสามเหลี่ยมเป็นประตูแล้วโอ้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยอามัดเดียโลครับ โอ้โหมาดูภาพช้าครับ แทงมาลูกนี้ก็หลุดเลยครับเอโบโมแทงให้อามัดก็ตะบันด้วยขวาแบบเต็มข้อแล้วครับลูกนี้ตั้งป้อมตะบันเลยครับโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมสวยงามครับลูกนี้น่าส่งประกวดครับ เอาละครับสเปอร์เริ่มเคลียร์ใหม่ครับ ซาวีซิมอนออกบอลมาให้เกล บอลย่า ไปที่ปอโลมาที่โอโดเบิร์ต โอโดเบิร์ตล้อปอโลมาเติมครับตรงนี้เติมมาสวยเข้ากลางมาให้เกล เกขวางออกมาให้สเปน กลับไปที่เกคืนไปที่ปริญญามาที่เกอีกครั้ง โอโดเบิร์ต ปริญญา เกคืนหลังไปเลยครับ ให้โรเมโล ตัดบอลไม่ได้สวิซิมอนให้เกมาที่แตวแตวหล่อสเปนมาเติมแต่ก็ ส่งเบาไปแล้วอามัดลากขึ้นไปแล้วอามัด ส่งคืนติดแตวแต่ก็กาซิมิโลมาช่วยซ้อนไม่ได้นะครับ อามัดให้มาที่กาซิมิโล กาซิมิโลให้ที่ดาโล ดาโลสับขาหลอกนิดนึงครับส่งมาที่อามัดกาซิมิโลทะลุออกมาให้เอมโมโมได้บอลมีพื้นที่กระชากเข้ามาจะพลิกแต่ก็ติดสเปนครับวันนี้ สเปนยืนตำแหน่งได้เหนียวครับวันนี้ มาที่แตวได้บอลก็ลากขึ้นมาเลยครับตบกลับคืนให้สเปนสเปนชิปบอลออกมาสวยลูกนี้ให้แตวแตวกระชากขึ้นไป ดาโลวิ่งเข้ามาซ้อน แตวเปิดได้เซนเนอร์ลาเมนชกบอลออกมา บูโน่ก็สาดยาวทิ้งมาเลยครับ เพื่อความปลอดภัย โอโดเบิร์ตลากมาส่งให้เกลมาที่สาวีซิมอนให้แตว สาวี ยังล็อกอยู่ยังคืนมือบอลอยู่ชิปมาลูกนี้แตวพักอกลงสวยครับพาวน คืนมาที่เกล เกลยังหาพื้นที่จะส่องไม่ได้ครับให้โอโดเบิร์ตเกลมาที่สาวีแตวจะพลิกไม่ได้ครับแม่ติดแม็กควายบอลยาวทิ้งมาเลยแมนยู เกลให้สาวี สาวีมาที่แตวทะลุออกมาให้ชายซ่อนโดนลุมสองคืนไปที่แตว สาวีไปที่แตว ออกมาที่เกล เกลไปที่แตวแล้วก็เล่นกับ คืนไปที่แตวอีกครั้ง ชัยซ่อนเล่นสั้นๆให้แตวจะยิงก็มีคนมาขวาง แมนยูตัดบอลออกมาเลยครับ เข้ากลางมา กาเซมิโร่ออกมาที่ดาโลให้อามัด คืนไปที่ดาโล ดาโลส่งให้อามัด อามัดตบไปให้กาเซมิโร่ครับไม่รีบครับ อามัดวิ่งมาดาโลเติมมาอามัดส่งให้ดาโลกระชากเข้ามา คืนไปลูกนี้ไม่ดีพอแล้วครับดาโล เกมันก็แยกไปได้แต่ก็เกก็เสียบอลให้เอมูโม่ครับ ไปที่ไมนู มาที่บูโน่ให้ไมนูชิปออกมาเอาบอลลงได้กุญย่าลูกนี้ยิงก็โอ้โหหลุดกรอบออกไปเลยแม่มาติวกุญย่าลูกนี้พักบอลลงสวยครับแต่จังหวะสุดท้ายก็ รีบยิงไปหน่อยแล้วครับ วิคาริโอเล่นสั้นให้สเปน สเปนออกบอลมาที่แตว ไปที่ซาวิซิมอนให้แตวอีกครั้งแตวลากขึ้นมา แตวโดนคาเซมิโร่เข้ามาแย่งไปครับบอลออกครับแมนยูได้ทุ่มทุ่มไป
Fernandez.
บอลอยู่ที่อามัด ไปที่ดาโลดาโลทะลุออกมาให้อามัด
Looks promising from United.
อามัดดวลกับ แตว ดวลกับสเปนขอโทษครับ ขึ้นไป
Harry Maguire.
คาเซมิโร่ขึ้นไปให้ดาโลแม็กควาย ทำชิงกันครับโอ้โห
Harry Maguire.
เคาะไปเรื่อยครับแมนยู โอ้โหออกบอลมาก็ติดสเปนครับ แตวได้บอลก็ลากวนมาให้สเปน เกลทะลุออกช่องนี้มาให้แตว คือไปที่เกลมาที่ แตวอีกครั้งแตวรอสเปนมาเติมสเปนลากขึ้นไปให้เกล โอ้โหทะลุช่องนี้สเปนส่งมาก็ยิงโอ้โห ซาวีลูกนี้เข้ามือเซเนอร์ละเม่นเลยครับ ตรงตัวไปครับ จบด้วยการยิงครับ ชุดนี้ของสเปอร์ชิปออกมาลูกนี้สวยครับแม่เอโบโม ควบมายิงจังหวะสุดท้ายก็โอ้โหกาจะปั่นนะแม่ หลุดกรอบออกไปครับเอโบโม โอ้มาดูครับ ดีดลูกนี้จะไซส์ก้อยครับมันไม่ไซส์ไม่พอแล้วครับ โอ้โห จุดนี้โตกลับไวเกือบเป็นประตูเหมือนกันครับแมนยู เล่นสั้นครับวิคาริโอให้สเปน สเปนมาที่แตว แตวให้เล่นกับริชัยซอนครับ เติมมาแตวลูกนี้สวยครับลากขึ้นมามีพื้นที่ครับ ให้สาวีซีมอนลูกนี้ไปที่แตวอีกครั้งเข้ากลางมาติดแม็กควายครับแม็กควายออกบอลมาไม่ดีพอครับ มาเข้าทางของสเปอร์ แตวให้เกลเกลออกมาที่สเปนสเปนริชัยซอนตบมาให้แตวแตวดีดลูกนี้แม่ กะว่าจะให้ที่สายเอ้าโอ้โหสนาเมนครับลูกนี้ โอ้โห เกือบเป็นประตูครับดูจังหวะแม่จังหวะเหลือของ เกือบครับโอ้โหเซนเนอร์ลาเมนลูกนี้ถ้าเข้าก็น่าผิดหวังเลยนะครับ เสียประตูง่ายๆแต่ก็ไม่มีอะไรครับ เล่นสั้นครับให้ดาโล ลากขึ้นมา วนมาครับกลับให้ แม็กวาย
Harry Maguire.
กาเซมิโร่ให้ดาโลออกมาที่อามัด เข้ากลางไว้ที่กาเซมิโร่ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกตรงนี้เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งแรกจาก
Been
อามัดเดโลครับเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังครับว่าจะเป็นยังไงครับ
I think he's had a really good
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับผม
well, but his overall performance, I'm sure he'll look to continue that in the second half.
เอาละครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ แมนยูจะได้เคลียร์ก่อนบุกจากขวามาซ้ายครับ
Half.
เอลโมเคลียร์มาแล้วก็
And the jump.
ทักทายด้วยการเปิดออกข้างไปเลยครับแหมบูโน่ กลัวไม่ได้ครองบอลครับก็เลย ไม่ใช่ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บครับก็เลยเตะทิ้งไปก่อนแล้วครับ <laughs> โอโดเบิร์ตลากมาคืนไปให้ปอโลมาที่โอโดเบิร์ตอีกครั้ง ซาวีคืนไปปาริยา ปริยาลากขึ้นมาเลยครับ ให้แตวไปที่เกลเกชิปออกมา ติดดาโลครับดาโลได้บอลก็ ให้อามัด อามัดเข้ากลางมาให้ บูโน่บูโน่ตบมาให้กาซิมิโล
Casemiro.
ให้ไมนูครับมาตั้งต้นกันใหม่ครับ ยังไม่บุกครับแมนยู
Now Harry Maguire.
เขาบอลหาช่องไปเรื่อยครับ
Martinez.
ไมนูออกบอลมา
Cunha.
คุณย่าเล่นกับบูโน่ รอบูโน่เติมมาเติมมาได้สวยครับคุณย่าส่งมาลูกนี้ บูโน่ลากออกไปทางกลับซ้าย เอาตัวรอดไปได้ให้กุญย่ากุญย่าเล่นกับบูโน่อีกครั้ง วนมา ส่งให้กุญย่าได้กุญย่าโดนลุมสอง วนกลับมาออกช่องนี้มาแต่ก็ไม่ไปครับส่งคืนกุญย่ากุญย่าจะล็อกหลบปอโลไม่ผ่านแล้วครับ
Chance has gone to.
ออกบอลเร็วมาสเปอร์ ปริญญาส่งคืนหลังไปให้โรเมโล โรเมโลให้ฟานเดอเฟน ไปที่โรเมโลบอลโลมาที่โอโดเบิร์ต ไปที่เจ้าปริยามาที่ซาวิซิมอน
Richarlison.
ริชาริสันให้มาที่โอโดเบิร์ตเข้ามาซาวิซิมอนจะตบให้ริชาริสันแต่ว่าติดแม็กควายแล้วบอมยาวทิ้งมาเลย เซนเนอร์ลาเมนแต่ก็เข้าทางของสเปอร์ครับสเปอร์ยังครองบอลได้เหนือกว่าแมนยูครับตอนนี้ ทำชิงกันหน้าประตูส่งคืนเกร มาที่ซาวิซิมอนให้ชาริสัน กล่าวว่าจะชิงไปถึงหน้าประตูแล้วก็ยิงเลยครับแต่ว่าโดนตัดไปได้หม่งลูกนี้ก็ มาเข้าทางของดาโลแล้วครับ แม็กไวร์คืนให้เซนเนอร์ลาเมน ให้ลูกชอคืนไปที่มาร์ติเนสคืนมาที่ลาเมนส์บอมยาวทิ้งมาครับลาเมนส์หม่งได้ครับบูโน่ให้กาซิมิโลมาที่บูโน่ บูโน่ออกบอลมาให้กุนย่า กุนย่าลากจี้เข้าไป เข้ากลางมาให้มูโน่สวยครับ มูโน่ดึงจังหวะล้อ
Casemiro.
ให้ไมนู ไมนูเล่นกับคาซิมิโร่
Dalot.
ไปที่ดาโลเข้ามาให้มูโน่มูโน่ยังไปต่อได้
Fernandes.
ยังไปต่อครับก็แห่จะส่งทะลุช่องนี้มาก็เสียบอลแล้วครับ ลากขึ้นมา สเปนออกมา ที่แตว แตวได้บอลกระชากขึ้นมาเลยครับลูกนี้ จะ กระชากขึ้นมาโดนดาโลจิ้มบอลออกไปแล้วครับเป็นบอลเตะมุมของสเปอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวครับเอาดาโลออกแล้วก็เอา มัสลาอุยลงมาแทนครับอ่า ส่วนสเปอร์ก็เอามาทิตแตวลงมาออกไปครับเอาซาลงมาแทนครับ เปิดยาวเข้ามาปอโลบ่งได้อามัด แต่มาเข้าทางของซา ซาไปเก็บบอลมาให้จิชัยซอน เล่นทำชิงกับปอโลให้ซาปอโลมาที่ซา ซาพลิกบอลมาให้โรเมโลได้ออกมาที่ซาวิซิมอนแต่ก็ติดไมนูแล้วครับ ไมนูมาที่ชอชอเอาบอลเร็วมาให้กุนย่ากุนย่าลากขึ้นมา ไม่ส่งครับกุนย่าเห็นช่องแต่ก็ไม่ส่ง หมาที่กุนย่าอีกครั้งคืนไปแม็กควายไอ้มาร์ติเนสให้ชอ มาที่กุนย่ากุนย่าให้เอมูโมเล่นกับเอมูโมครับลากขึ้นมา ลากขึ้นมา ไม่ส่งครับแม่กุนย่าโอ้โหหลอกลูกนี้ก็เสียบอลให้ปอโลไปแล้วครับกุนย่า อ่ะส่งพลาดครับทางด้านของสเปอร์มาเข้าทางไมนู
Luke Shaw.
มาที่ชอให้กุนย่า กลับไปที่ชอทะลุออกมา ให้บูโน่ บูโน่เปิดมาไอ้บูโม่มงเช็ดลูกนี้ก็แหมมันเบาไป
Hung on to the
รับไว้ได้วิคาริโอ ออกบอลเร็วมาเลยครับสเปอร์ สาวีซิมอนลากขึ้นไป ส่งขึ้นหลัง
Palhinha.
ปริยาให้เกล เกลบาที่สาวีซิมอนให้โอเดเบิร์ต
Palhinha.
ปริยา มาที่เกล จิชาริซอนให้โอเดเบิร์ตขึ้นหลังไปให้เจ้าปริยาดีดขึ้นมาลูกนี้แย่งกันครับมาร์ติเนสส่งคืนให้ลาเมนส์บอมยาวทิ้งมาแล้วครับลาเมน
Richarlison.
โอ้โหเปิดออกมาก็มงคืนก็มาเข้าทางไมนูแล้วครับ มาสเตอร์อุย แม็กควายให้มาสเตอร์อุยครับไปที่อามัด
And on to Maguire.
บอมยาวทิ้งไปเลยครับแม็กควาย ซาให้ปริญญามาที่โอลิเบิร์ตทำชิงกันทะลุออกมาช่องนี้ครับ มาถึงปอโลปอโลได้บอลกระชากเข้าไป ชาเข้าไปดวลกับมาร์ติเนสก็ส่งให้โอลิเบิร์ตได้ เข้ามาที่ปริญญาชิปแม่ จะให้เพื่อนมงครับแต่เอาครับริชาร์ลิซอน ตวัดลูกนี้ก็ออกครับแม่
Wide.
เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับแมนยูเอาคอบบี้ไมนูออกแล้วก็อูกาเต้ลงมาแทนแล้วก็สเปอร์ครับเอาโอโดเบิร์ตออกครับแล้วก็เอา กาลิเฮอร์ลงมาครับ ชอ ชอคืน ให้มาร์ติเนสไปที่ กาซิมิโร่คืนหลังมา ออกบอลมาให้กาซิมิโร่ อามาดให้มาสอุยลากไปรออามาดเติมมาลูกนี้ทะลุออกขวามาอามาดได้บอลกระชากขึ้นไปแล้วครับกระชากขึ้นต่อไป พลิกบอลออกมา ทะลุออกบูโน่วิ่งทำทางมา บูโน่เล่นกับอามัด อามัดไปต่อได้ไหมมาที่บูโน่บูโน่โดนลูกสอง ไปไม่ได้เสียบอลไปครับบูโน่ ออกบอลเร็วเลยครับซาวิซิมอน มาที่สเปนสเปนคืนมาที่ซาซาได้บอลลากขึ้นไปมีพื้นที่ลากต่อขึ้นไปครับ ยังไม่มีใครเข้าครับ เปิดลูกนี้โอ้โหท่าแปลกๆที่ไอซ่อนแต่ก็ รับสบายครับเซนเนเมนทุ่มเร็วบอลยาวขึ้นมามงเช็ดไปให้อาบัตได้อาบัตลากวนมา คืนมาที่มาสลุย กาซิมิโร่ไปที่บูโด บูโดคืนมา กาซิมิโร่ เซมิโร่ให้ชอ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งหลังตรงนี้แล้วผลปรากฏว่าเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะทอตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับล้างอาถรรพ์ได้ครับเดี๋ยวไปดู วันจริงครับวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับเวลา ทุ่มครึ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับวันนี้ครับผมป๋าเหน่งกดด้วยขวาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
A real solid performance from him.
สวัสดีครับ
Crucial goal, always working hard on and off the ball. Happy with it, I'm sure.
ขั้นหูดังเด้